จริงๆแล้วเราแบบว่าเราไม่ค่อยเก่งด้านจีบผู้หญิงอ่ะ
เอาจี๊บ แล้วเก่งนะ
ไม่เป็นไรแพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาส แต่เรามีอะไรอยากจะบอกอยู่นะ
ลุง อะไรเหรอ
ถ้ารักกับเขาอะ มันไม่แค่ปวดใจ แต่ถ้าเกิดว่ารักกับเราเนี่ย
อ่ะฮะ
ไม่ปวดเอว
ลุงไปนอนมา
โรคจิตวะ
ใช่ปะ
เชฟไข่ข้าว
ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันนิดนะโดนนี้ฉันนั้นตายสักคน ไหนวะ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยกันคนไทยด้วย
เอาเอา
โอ้
กัน
ยน้ำใจ่งาม
นี ผมมีคนจะมาให้รู้จักด้วยนะ
เอาคนนี้เหรอ
Yo what's up
เยาวซ่า
Yo what's up
สวัสดีฮะ เออ ชื่ออะไรฮะ
One two ชื่อสนิม
โอ้เรียกยากอ่ะเรียกที่รักได้เปล่า
อ๋อจ้า
ฮะ
อัป
โอ้สนิมมันอ่านยากอ่ะเรียกว่าที่รักหรือว่าหันหนีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ยิง โอ้โห
อ๋อหอหรือว่าจะ
ยิงตรงกว่านิ้วไม้บรรทัดแล้วพี่
โอ้โห
ว้าวเนี่ยนี่ลุงเราเองลุงเราชื่อว่าว
ใช่
ใช่เหรอ
ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้ว
อ๋อแต่คนแก่นอกไม่ต้องไปคุยหรอกเสียเวลานอก
ผม อ๋อ
เราคุยกันตามภาษาวัยรุ่นอ่ะ
สนิม จะบอกอะไรให้นะสนิมฟังนะ
ว่า
สนิม เมื่อกี้
ไอ้ไม่เผาดิไม่เผาดิ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันเหรอรุ่นเดียวกันเหรอ
เขาบอกเขาเมื่อกี้เขายังบอกเลยแต่ว่าพอเราแค่แก่กว่าเขาไปนิดนึงเองนะ10ปี
โอ้ยแก่ไปเยอะเลยแก่ไปเยอะเลยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะน่าเกลียดเกินลุง
10 ปีเหรอ10 ปีเหรออันนี้อ่ะนี่ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อ้าวผมชื่อโป๊ยไก่ฮะ
โปยก่ายเหรอ
คันไข่
ใช่ โป๊ยไก่
อ๋อโป้ยไก่โอ
โป๊ยไก่จ่าย
้
อ๋อ
ครึ่งเดียวฮะไงชื่อเราเท่แล้วล่ะ
โอเค โอเค
ชื่อเท่ชื่อเท่โพดเท่โพด
รู้กันรู้กันคันไข่
โป้ยไก่
จ่ายโป๊ยไก่
โอ้ตายแล้วตายแล้ว อะไรเมื่อกี้ใครตีกลองอะไรได้ยินหนูแค่พึ่ง
<laughs>
ตรึงตึงแชร์
ภาค โอ้
โปยไก่
เดี๋ยวจะ
อ๋ออันนี้
โปยไก่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อ๋อเราอายุ25ปีนี้เราเป็นจเพศเนี่ยโคตรซวยเลยเมื่อกี้รถพัง
25 แปลว่ามักกะเหว่า
37
ลุงว่าวลุงว่าว
ลุงเวา
แล้วลุงเบาไหมครับ
นิดนึง
ลุงจริงลุง
แล้วลุงเบาไหมว่า
ลุง
เวลากลางคืนลุง
จริง
เบาครับ
เบาไหม
ลุง
เบา
ลุงว่าว
จริง
เลยครับ
ชอบว่าวอืม
ใช่ครับผม เว้าไปเรื่อยครับทุกวันเนี้ย แกะแบ่งน้ำไปหมดละ
ว่าที่แปลว่าพูดใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
ไม่อันนี้เวาอันนี้เวา
เอาวาววาว
นกกระเวาอ่ะนกกระเวาอ่ะ
อ่ะแล้วนี่คุณสนิมจะไปไหนอะฮะ
จะไปซื้อรถซิ่ง
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูรองเท้าก่อน อ๋อรองเท้าแบบนี้เอามาวิ่งในหัวใจผมสบายเลยนะ
ป้าด
ปาด ป
อ่ะจริงๆลองมาวิ่
โอ้
าด
งดู
อือหือ อือหือ
ดูไว้ดูไว้ลุงว่าวดูไว้กันไอ้
ได้ <laughs>
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งซ่อมนะเพิ่งซ่อมนะ
เฮ้ยสนิม
ว่าไงว่าไง
เรามีอะไรจะบอก
ว่า
เราว่านะหัวใจเราต้องเอาไปขัดนั่นแหละ
อ่าฮะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ฮะ เพราะอะไร
เพราะว่าหัวใจเรามีแต่สนิมไง
โอ้
ตรึกจึ้งู
ยาฮ
ตรึกตึงแช่
หล่อเกิน
มีอีกไหมมีอีกไหม
ผมยาวอ่ะอาจจะทิ่มตาแต่ถ้าเกิดว่าผม
ไม่เขา จะ
ใช่ใช่
รักคุณมาสัญญาว่าจะไม่ลืมกัน
อือหืออื้อหือ
ลุงไปนอนมา
ตรึงชึง
ตรึงตรึง เสียงไก่ขันเมื่อตอนตี 4
เอ่อ
เฮ้ยไม่มีแรงร่วมหน่อยเหรอ
คุณสนิมครับ
ว่าไงว่าไง
ถ้าผมเดินผมออกไปร้านค้าใช่ไหมแล้วผมเดินเจอโจรมาปล้นถ้าโจรมายิงที่ผมหัวใจผมอ่ะ
อ่ะ
คุณอาจจะเจ็บนะครับ
ทำไมอะคะ
เพราะหัวใจผมอยู่ที่คุณ
ว้าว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 
อะไรวะเนี่ย ไอ้ พี่วาวพี่วาว
ว่าไง ว่าจังได้
รู้ป่ะโกรธคือโง่แต่ปีโป้แกะยาก
ไม่รู้ ไม่เป็นไรปีโป้ที่เธอแกะยากอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่ยากถ้าเกิดว่าเราแกะให้
เอ้ย
ฟันนะมีหรือเปล่ามีอยู่ในปากนี่คือฟันปลอมนะลุง
เสียบ
ใช่ครับมีแต่ฟันปลอมทุกวันนี้
ทุกวันนี้
พี่เจ็บ ผมว่าจะไปหาหมอฟันอยู่นะ
ทุกวันนี้หันซ้ายหันขวาก็เป็นแต่คุณสนิมเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหลุงอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย ไม่เคยมีอารมณ์นี้เลย
พ่อหนุ่มเสื้อขาวไอเราก็บ้ากามเหมือนกันนะ
โอ้ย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 แสบตา
เอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นอะไรเป็นอะไร
หลบแดดหน่อยหลบแดด
เป็นอะไร
เอาหลบหลบเดะไม่เห็นมีเลยแดด
หน่อย แสงมันโดนตาแต่ถ้าเธอยิ้มมามันโดนใจ
ไอ้ยายายา
โอ้ยเอ้ยผมมองทางไม่เห็นนะผมมองทางไม่เห็นนะ
เป็นอะไรฮะ
ทำไมอ่ะ
ความรักทำให้คนตาบอดครับ
โอ้ยไงก็บอกไปเลยยาวๆ
อาจี อาจี อาจีสุดยอด เอ้ยตือโป้ยไก่อย่าเพลวอย่าเพลว
ประเทศไทย
สู้คนอื่นเขาหน่อยสู้เขา
เออ จริงๆแล้วเราแบบว่าเราไม่ค่อยเก่งด้านจีบผู้หญิงอ่ะ
เอาคิด แล้วเก่งนะ
ไม่เป็นไรแพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาส แต่เรามีอะไรอยากจะบอกอยู่นะ
ลุง อะไรเหรอ
ถ้ารักกับเขาอะ มันไม่แค่ปวดใจ แต่ถ้าเกิดว่ารักกับเราเนี่ย
อ่ะฮะ
ไม่ปวดเอว
ลุงไปนอนมา
โรคจิตวะ
ใช่ปะ
เชฟไข่ข้าวปะครับ
คิดหอดตอน
ใครครับ จะหิวหิวจะตายเหรอ
มีข้าวผัดไหมครับ
จะตายเหรอ
ข้าว
กูสนิทไปไหนต่ออ่ะ
คุณถามคำถามนี้ไปแล้วนะตือโป้ย
กระโหงเหรอ
มีข้าวผัดปะครับ
ไก่
นี่ครับแต่คุณมันขายไม่ได้
คุณถามไปแล้ว
เราเป็นคนขี้ลืม
คุณ ต้องหิวกินเลยถึงจะขายได้
เราตอบคุณไปว่า เราจะไปซื้อรถ
ว่า
อะไรนะฮะ
ซิ่ง
อ๋อจะไปซื้อรถซิ่ง
ต้องกินเลยถึงจะขายได้ครับแต่ถ้าคุณแบบซื้อเก็บไว้มันซื้อไม่
ใช่
โคตรเท่ซื้ออะไร
ได้
ใช่
อ๋อต้องกินเลยใช่ไหมฮะโอเคฮะ
อ่ะซื้ออะไรบอกได้เปล่า
ใช่ครับ
มอไซค์มอไซค์
กินเลยเหรอ
แต่ว่าต้องซื้อให้มันแรงแบบแรง
ครับ
กระเป๋า 6698
กว่ารถทั่วๆไปนะเพราะว่าจะได้ขี่หนีออก
ขออนุญาตขายข้าวกระเป๋า
698 ใช่ไหม
จากหัวใจเราได้
ให้คนหิว
เฮ้ย
ปาก698ครับ
ไม่ค่อยอยากจีบหรอกผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวผู้หญิงหลงหัวปักหัวปั๊ม
เท่าไหร่อ่ะ
600ครับ
เฮ้ย อย่างเงี้ยจีบใครก็ติด
จริงหรอ
จริงจริง
แต่หน้าเราไม่ใช่คนหน้าตาดีอะดิ
เอ้ยผู้หญิงชอบคนตลกผู้หญิงชอบคนตลก
อ่ะจริงมะเนี่ยไวยเพชร
กระเป๋าอะไรครับ
เอาจริง
ประตับพืชฮะ
เอามา
722ครับ
จริงหรอผู้หญิงชอบผู้ชายตลกเหรอ
ใช
ผมเป็น่คนตลกแต่ไม่ตลอดแต่ผมเป็นคนน่ากอดตลอดเวลานะครับ
อันนี้เยอะจริงอันนี้เยอะจริง
อะไรครับเนี่ย เอ้าลุงว่าวไปไหนอะลุงว่าวไปยืนคุยคนเดียวอะไรตรงนั้นมันนั่นน่ะ
เอาอะไรอะอะไรอะ อะไรอะคุยกับใครคุยกับใครเป็นอะไรเป็นอะไร
ลุงเป็นไร
กินบอดได้ นอนบ่หลับ อยากได้จับแต่โทรศัพท์สองสนิม
อะไรวะ
แต่ก็หูว่าเจ้าเป็นของเขา แต่หากเอาก็ได้คือเก่าก็ใจคนมัน
จ้า
คิดฮอ
เมียนายก็เหมือนเมียเราแบ่งกันดิ
ด เอา ได้หรออย่างนั้นอะ
เป็นพวงเหรอคนท่าทีนี้ใช่ใช่
ไม่ได้พูดเล่นเลยไปพูดจา
เอา
รถอะไรรถมอไซค์อะรถมอไซค์อะ
ไม่ให้เกียรติผู้หญิงได้ไง
จริง
มันบอกว่า30,000อะ โอ้ยเหนื่อยวะแม่งเลย
เนี่ยสนิมดูไว้นะคนที่ใส่กางเกงลายๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นผู้ชายหลายใจ
ใช่
อ๋อใช่เหรอโอเค
อ้าว
โอเค
ขนาดกางเกงยังลายเลยคิดดูดิ
แต่เนื่องจากว่า ใช่
ผมอะถึงผมจะหลายใจ
ไม่เราหัวใจหลายๆดวงนั่นนะ
แต่ผมอะมีหัวใจไว้ให้คุณแค่คนเดียวนะครับคุณสนิม
อ่ะ โอ้โห
ไอ้ยา
เนี่ย
สุดยอดครับคำคม
จริงๆอ่ะรู้ป่าวว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเราหัวใจมันมีสี่ห้องใช่ไหม
อ่ะ
ห้องที่หนึ่ง
แต่ว่าเราทุบทุกห้องเลยรวมเป็นห้องเดียวเป็น VIP แล้วให้สนิมอยู่
เดี๋ยวเธอ
โอ้โหสุดยอด
แต่ห้องผมมี Netflix ด้วย
โอ้โหจะดูไม่จบอ่ะดิ
ฮะ
เธอ
ห้องผมมี Netflix ด้วย
ก็แค่ Netflix เนี่ยแต่เราอะพาเธอไปดูโรงหนังได้ทั้งวันอะ
โอ้จะไปดูทำไมโรงหนังเดี๋ยวซื้อโรงหนังให้ดูนี่
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวเราจะเอาโรงหนังชุบแป้งทอด
เดี๋ยวผมซื้อ
โอ้โห
เธอจะได้เจอโรงหนังที่ใหญ่กว่าโรงหนังธรรมดา
งั้นผมเอารถขนโรงหนังชุบแป้งทอด
โอเคไหม
เหนื่อยวะ
วางต้องเอากระทะมาด้วยเพิ่มด้วยแหละจะได้ชุบได้ด้วย
ว่า energy กูแย่เลยกูแผ่วเลย
เอางี้บริษัทที่ทำเกี่ยวกับโรงหนังอ่ะผมซื้อหุ้นทุกหุ้นเลย
อืม
ไอ้หนุ่มซื้อรองเท้าก่อนไหม
ก่อนที่ซื้อโรงหนังไปซื้อกางเกงใส่ก่อนไหมครับ
เฮ้ยเขาเรียกว่าผู้นำแฟชั่น
อย่างว่านะ ถ้ารักเรามันเป็นทุกข์เนี่ยมากินชานมไข่มุกกับเราไหม อ่ะไปเถอะ
เฮ้ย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 
ไป นี่เร็วๆจริงๆนะนี่เมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะป้าทิพย์เขาขายน้ำอยู่หน้าเนี่ย
อะไรอ่ะ ใช่เหรอไหนไหนอยากกินอยากกินชานมไข่มุกอยากกิน
เดี๋ยวซื้อน้ำป้าทิพย์ดีกว่า ไป
ไปไปไหนไหน
เนี่ยจำได้เขาขายหน้าข้างตึกแดงเนี่ย
กินกิน
ข้างตึกแดง
อยากกินอะไร
ไปด้วยกัน
อ่ะข้างตึกแดงอ่ะไปด้วยกัน
ครับอยากกินอะไร
เว้ยไก่
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เว้ยไก่เอารถไปเก็บเอารถไปเก็บเดี๋ยวเราเอาชาแมโคไป
ไปด้วยกันไปได้ไกล
อ้าวสนิมเป็นช่างนี่ใช่ไหมเมื่อกี้เห็น
ครับ
ไม่ใช่
น่ะ
เหรอนี่มันช่างเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช
เขาเป็นช่างน่ารัก
่ โอ้ย
อุ้ยผมพัก
โอ้
โอ้ my god
ผมเปิดออก
ไอ้หวังกูอีกลูกเดียวอ่ะเฮ้ย
กู คิดไม่ทันจริงๆว่ะ
กินไม่ทันกัน
เมื่อกี้รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เข็มขัดคาดไม่สนิทเอว
ทำไมอ่ะ
คุณสนิมครับ
คิดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
คุณสนิมครับ
คาดไม่ถึงเลยแหละ
ว่าไงครับ
ระวังตัวจะระเบิดนะ
ทำไมอ่ะ
ครับเพราะมันอัดอั้นไปด้วยความรักนะครับ
เอ้ยใช่หรอ ใช่หรอ
อัดแน่นไปด้วยความน่ารักอะ
มา
โอ้ my god
ไปละครับเจอกัน
เชฟ ให้เชฟไปเถอะจริง
ว่าไง
เจอ
ให้เชฟไปเถอะ
เจอ
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เจอกันเจอกันครับเจอกันครับ
ผมคะแนนดีกว่าดีอีกลุงแก
จริงก็ยอมโอ้โห
โอ้โหเขาเรียกลุงแก่
ถึงแก่แต่ก็รักจริงอ่ะนั่นไงโอ้รถกู
เขาเรียกลุงแก่ ยอมเหรอมันก็เมา
แต่ผมฟิต
แก่แต่รวย
นานๆทีจะมีคนชอบเลยนะเราเออ
แต่ผมฟิตกว่านะครับคุณสนิม
มีทีสามคนเลยอะ
ผมยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย
ไอ้พวกนี้คุยกระจกใหม่
แต่โทษทีนะวิดพื้น 4,000 ทีต่อวัน ไม่เว้นเป็นราชการ
กี่ทีนะขออีกที
ไอ้หวังมึงเก็บมอเตอร์ไซค์ก่อนดิ
4,000
น้อยไปเปล่า
เสียสอง
ปล่อยอย่างเงี้ย
น้อยไปเปล่า
เออดีเวลาที่มีคนขับไปทำเรื่องจะได้แบบว่าไม่ต้องอันนั้นนะไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่ต้องบอกนะ
เสียสอง
ไม่กูล็อกแล้วกูล็อก
ไอ้สัตว์
อู้
แล้ว
ไม่กูดอกบ่นี่
ว่าไง ว่าไงสิ
เสียสองนี่ผมพาไปรู้จักคนนี้นี่
เย้ไอ้เต้มึงขับไอ้
เดี๋ยวเนี่ย
GTB มารับกูหน่อยเต้